สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะปามาใส่เบ็ดนะครับ มาดูลุงศรีปักเบ็ดนะครับ ครับ สีเอาเบ็ดมากี่หลังครับนี่
37 หลัง
37 หลังนะครับ
นับแล้ว
ขอใหญ่กว่าลุงศรีนี่
ใหญ่กันนะ
นี่ขอเบอร์ 15เหมือนกันเนาะ ความยาวเมตร
80
80นะครับ เดี๋ยวลุงศรีจะใส่น้ำเหมืองในตีหน้าบุญนะครับท่านผู้ชมครับ เหยื่อวันนี้ลุงศรีนะครับ เอาหวกมาใส่น้องศรีเนาะ ท่านผู้ชมครับเป็นหวกจนงามจนงามเนาะจนมอเนาะตัวจนมอ นะครับอันนี้ ดำเป็น ดำเพื่อพอนะครับนี่ดอก
น้ำเลย
โอ้ตัวจนงามอยู่น้องศรีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูลุงศรี
เอากองแช่น้ำ
กองแช่น้ำมันฮ้อนลงไปน้องศรีเนาะเอากองแช่น้ำห้องนะครับมันจะได้เย็นๆนะครับ จะอยู่น้องศรีเนาะตัวหมกงามเนี่ยเนาะ
มองเราไม่อีกอ่ะ
เนาะ
พอได้พอได้
อีเนาะหมกเกาะหมวนเนี่ยเนาะ
ใช่
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็แดดขนาดเลยน้องศรีเนาะโอ้ขนาดเลยนะครับ อันนี้เป็นยะนาปังกันนะครับ อันนี้ก็เกียวละนะครับเป็นก็มาเลี้ยง ควายเนาะ ครับ จะหลายตัวนะครับเนาะ
ควายหรือว่ากระบือ
ควาย หลายตัวอยู่
ตัวจะได้เบ็ด
แท้คิปเปอร์ ฮะ ยังก็ลุง ฮะ
ตัวกี่หลังเบ็ด จะใช้ไปเพ่งก้าใช้เพ่งกระต่าย
ก่อนนั้นนะครับ
เที่ยวเนี่ย
ครับไปเอาไปดูลุงศรีใส่เลยนะครับ เบรกเป็ดไปละ ฟังพุ่นอุปเกียวเข้าจะน้องศรีเนาะ เขียวอยู่นะครับ เอาหัวเบ็ดลุงศรีนะครับ ยาวขนาดเลย เริ่มใส่ทางใดลุงศรีเนี่ยเนาะ ใส่ในน้ำเหมืองนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูวิธีลุงศรี ก็เยอะนะครับ ตัวนี้ใหญ่นะลุงศรีเนาะนะครับ ลุงศรี
จางซ้ายเนอะ
ทางซ้ายเนาะลุงศรีเกาะตัวนี้นะครับ
เจ้าตัวนี้เนอะ หางมัน
คนหางนี้นะลุงศรีเนาะคนหางนี้
โอ้ แขวนไว้ที่นี่
ลุงศรีใส่ลูกหมุนด้วยเนาะ นะครับลุงศรีก็ลงใส่ในนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวให้ไปบอกมันกระโดดกินเอา
กระโดดกินแล้วเนาะ ถ้าปามซวกมันถึงกระโดดกินคนเดียวมันเนาะ สีใส่ลึกก็
นี่ครับ
เหยื่อประมาณไหน
ประมาณนี้ก็ ประมาณตู่อันตีน้อยเนี่ยนะพี่
มองหันตัวนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ
แต่มาไม่ดีมาโต้มาเด่น
ก็เนาะ ผมดิ้นได้
เออนะ
เนาะดิ้นละ
เอาดิ
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
อันก็เดี๋ยวให้ลุงศรีใส่ไปเรื่อยๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวบึ้ดเอามาดูผลงานของลุงศรีครับลุงศรีเนาะ
โอเค
ครับมันๆนะลุงศรีเนาะเดี๋ยวให้ลุงศรีใส่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม โอเค
ลุงศรีจะใส่ไปปุ่นนะครับ ครับอันนี้ก็ไอ้คมก็มาตัวหาแล้วนะครับ
ถ่ายคลิปกันไม่ใช่เสื้อไม่ได้ สวัสดีครับ
<laughs> โชว์ไปดีครับผม
ไม่ใช่เสื้อ
คมใส่กี่หลัง
มันเนี่ย เท้าป่ายครับมันเนี่ย
เข้าไปเนาะ
ครับ
ลุงศรีก็ใส่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็ พักกันกำนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปใจของลุงศรีเนาะ
ห่อนวันนี้โอ้ห่อน
ฮ้อนขนาดเนาะ คมนั่งอ่ะนะ ครับท่านผู้ชมครับป่ะ เดี๋ยวมากินข้าวกันก่อนนะครับ กับข้าวมีของครับลุงศรี อันนี้จิ้นทอด
นั่นนะ
คั่วจิ้นส้มใส่ไข่เนาะอันนี้ครับ ไข่ทอด
ไข่เจียว
ไข่เจียวอันนี้แกงครับนี่
ออมหนู
แกงอ่อมหนู
เคยมีก็
อันนี้
ของอันนั้นไว้ในเจ้าที่อยู่ในคนกันเอายองท่านนี่ดินเนี่ย
ของเจ้าที่
เนี่ย
ไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับไปลุงศรี
แจไว้ให้มัน นี่ว่าจะกินข้าวแล้ว
เนาะไปเดี๋ยวกินกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับมา เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็ไปใจเนาะ
ครับผม จะตีกันเนอะ
บอกแน่เนอะ
มาเนอะ
มันกันทุกคนเนาะ
ปลาตัวใหญ่ๆลงนะ
เนาะ ไปท่านผู้ชมครับมา ลุงศรีลุย ยอก
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับอ่ะกินเลย ลุงศรีประเดิมก่อน
ยอกก่อน
เนาะยอกก่อนละ
อยู่
ถึงแล้ว
เขาไข่ทอด
ให้ผม มา
ครับ
เขาไข่ทอดเนอะ
กินกันก่อน
ขอบคุณครับ
มี
หลายอย่างอยู่
ดีมีน้ำอยู่เนาะนะครับ
ครับ
แกงอ่อมหนูนี่กัน
เอ็มนู
อ่อมหนูเนาะอ่ะก็กินปะ
ครับ เหมาะ เข้าที่มือหน่อย
นี่หนูอยู่นี่พันนี่
นี่กะ
ดึงมาใส่
ใส่ละ อ๋อครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กินข้าวกันแล้วนะครับแล้วก็ปะ เดี๋ยวอย่าไปใจของลุงศรีเลยนะครับ เพราะว่าของลุงศรีจะได้ก่อนนะครับ
ว่า
ป่าจะกินก่อนน้องลุงศรีเนาะ
เป็นได้ของผม
กะ
ว่าที่ใจอ่อนเงา
ไอ้คมก็ไปใจของไอ้คมพูดแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันใจอ่อนเงา
เดี๋ยวเรามาดูของลุงศรีนะครับ ว่าจะ ได้กี่ตัวเนาะ ใส่กี่หลังก็ลุงศรี30 ปลายได้เนาะ
36
36 หลังนะครับ
30 กว่าหลัง
ใส่หน้าฮ้อนเนี่ยเนาะ แต่น้ำก็มีอยู่นะเนาะปนนี้น้ำปังอยู่นะครับ มาดูหลังแรกเป็นไงครับลุงศรี อยู่ยังเก่าได้
ใช่ว่า
อยู่ยังเก่าอยู่นะครับ ตายก็มันตาย ไป ดูหลังต่อไปต่อนะครับ
อีกา
<laughs> ฮะพอจะว่าจะได้อีกากอ๋อ
เออ พูดได้ไหน
เป็นไง นิมซิ่ง
หมดแล้ว
เหยื่อมดกะ เหยื่อมดแต่ลุงสี เหยื่อมดนะครับ เดี๋ยวให้ลุงสีเติมก่อนนะครับ เพราะว่าตัวแรกจะมาก็
ว่า
ดุมบุญ นี่เป็นลุงสีอ่อนขนาดเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการเบ็ดนะครับโทรหาลุงสีได้นะครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตั้งแต่ใต้คลิปนะครับเนาะ นะครับ ลุงสีแปลงขายอยู่ยัง
ถ้าเขาตั้งเขาขายอยู่
ขายอยู่เนาะ โอเคครับโทรหาลุงสีได้นะครับ
ตั้งกับ
สีครับออเดอร์อยู่นะครับไป ดูหลังต่อไปต่อนะครับ ต่อไปหลังทางใดครับหน้าปุ่นกะ
ไม่เลยชุดแม่น้ำมาเด้
สุดปุ่นเนาะ ตั้งนี้เปิ่นผังอันนี้เรือนี่กะ
เรืออ่อน
อ๋อ อันนี้มีเรือนี่นะครับนี่
แบนนี่เนาะ
เปิ่นเอาไว้ ใส่แหน่งกันเนี่ยเนาะ
นี่ก็รักนะ
เนาะ
ใช่ไหม
ไป แต่มันนี่เปิ่นก็หากินกันนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้เป็นได
อย่างเมื่อกี้
เหยื่อหายแซ่บแต่ เดี๋ยวให้ลุงสี เป็นเหยื่อกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้โอ้ ลุงสีว่ากินแล้วนะครับ
มูลโคกโลก
โอ้ตัวจริงใหญ่อยู่นะลุงสีเนาะ กลุ่มบุญนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ลุงสีลงไปเอาก่อนนะครับ เขียดกะ
จำไหม
มา เดี๋ยวเผื่อลุงสีเอาเขียดใส่ตัวนะครับ นี่ ปุ่นลุงปุ่น ดู ในมาแล้วครับ ตัวแรก
แต้มแรก
แต้มแรก มัน
แต้มแรก
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแต้มแรก นี่โอ้ใส่งามอยู่นะเนาะ
ใช่
นะครับ
นี่
นี่ มาละแต้มแรกลุงสีเอาเขียดใส่ตัว อะไรก็
ลองเอาเนาะ
ลองมาเนาะ แต้มแรกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยตัวกิโลงูอ่ะ
เนาะ
เดินอ่ะ
เดินนะ <laughs> เนี่ยครับในนี้ หนึ่งแต้มเดี๋ยวให้ลุงสีใส่ต่อนะครับ ลุงสีเอาลองเปลี่ยนเขียดพอนะครับ เพียวอะไรน้องสีเนาะเพียวลงเป็นลุ่มเนาะ
ในเบี้ยเงาหน่อยนี่นะ
อิดขนาดนี้อ่ะ ไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ
โอ้ย โอ้โตเยี่ย
ครับ แม่น
จบแล้วเนี่ย
เต็มค่อยจะได้
มาไปแล้ว
ครับไปดูต่อนะครับ ดูลุงสีต่อ โอ้นั่นมันบัวกันลุงสีน่ะ ดู โอ้
แค่ไม่ใช่เรื่อง
บัวที่เปิ้น อันนี้ที่เปิ้นเอาไปวัดนะกะหรือว่าที่บัวกิน
บัวนุ้ยนะกินนุ้ย
โอ้กินหน่วยมันแล้วเนาะ
ขี่ก็ไปวัดไปได้กันนี่
โอ้นั่น นี่นะโอ้น่าขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับดู ดูของลุงสีต่อนะครับ ไก่อะไรน้องสีเนาะ กี่กิโลนี่
ไปครับผสมรู้นี่ก็
กะไปปิก2 โลโอ้โห โอ้ไก่อะไรฮะ
ไปที่ส่งรู้
อันนี้เป็นไงครับ โดนก่อนโอ้อย่ามางมก็งงกันลุงสี
ตายแล้วมั้ง
ฮะ
ตายแล้ว
ตายเนาะลุ่มพุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นยังก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
ใช่
ตัวจะใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ เนาะ มันไปหวานขี้โค
กินปลาทน
เนาะ ดู
เดี๋ยวก็เด็ก ตายเยอะเลย
เนาะก็ใส่สารเบ็ดปุ๊บเนี่ยนะ มันเสียวขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นยังก็ถือว่าได้อยู่นะดูตัวยังอยู่นะน้องสีเนาะ โอ้เสียดายตายได้ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ดู
มันเป็นกลัวเนาะ
เนาะ ดู
สลบ สลบ
สรุปได้ ประมาณตัวที่สองเป่ากันเป่ากัน
สลบ เป่า ลบตลาด
เป่ากันนะครับ
เป่ามันฟื้น
2 แต้ม นกเนี่ย2 แต้มแล้วนะครับ โอ้เป็นบัวน้องสีเนาะ ดู ครับคุณผู้ชมครับ
ใจเสาะเนาะ
นก เดี๋ยวลุงสีใส่ต่อนะครับ
หวานมันได้กระต่าย
เนาะ ดิ้นน้ำตายอ่ะปลาเนี่ย
ของอยู่กับน้ำจะตายอยู่ว่ะ
ผมอยู่กับน้ำปลา เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ ตอนนี้2 แต้มละ ประมาณละ มาเหี้ยวแล้วน้องสีเนาะ
มาเหี่ยวแล้ว
ไอ้ต่ำน้ำพริกแล้วเนาะ
ใช่ หวานจอกนี่
หวานจอกหวานจอก หลังต่อไปหลังตั้งใดครับ
แต่ผมเยอะๆนะ
นี่กะ นี่กะ หลังนี้ใส่ก่อน
ใส่แบบนี้
อ๋อฮัน มันตีกันน้องสี ขอเบ็ดอยู่บนบนเนี่ย
ต่อบน
เดี๋ยวน้องสี เติมเหยื่อกันนะครับ ลุ่มปุ๊บ
อยู่กับหลัก
หลังต่อไปต่อนะครับ หลังนี้เป็นไดเอ่ย เหยื่อมด
เยอะบ่มีเด่น
เหยื่อ มดด้วย เติมเหยื่อกันนะครับ
เจ้ามีวะเนี่ย
นี่นะ เปลืองกันเนาะ
ตากลับเนี่ย
ปลาน้อยปลาใหญ่กินหัวเล่นหัว เดี๋ยวลุงศรีเติมก่อนนะครับ เหยื่อฮวกนะครับ ห่อหมกฮวก
มุกโมกเอาใส่ปลาฟ้า
ดูต่อ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มก่อนนะครับ ต้นมะขาม อันนี้ใส่ก่อน นี่มันได้ใส่ใส่ยาก ใส่นี่กะ นี่เป็นไง มีอยู่มีก่อนมีก่ะ นี่มาหันหมด เยอะหมดแด้ ใส่ไหมใส่ไหมเติมไหมเติมไหม ดูหลังนี้ของลุงศรีนะครับลุงศรีว่าติดแล้วนะครับ ตอนแรกลุงศรีโอ้โหลุ่มหมดเลย ดูขยุนขยุนลุ่มหมดนะ ดู พอนะครับ เป็นปลายัง หวานขี้ยาหน่อย ลุ่มหมดแล้วครับ ปลายังเอ่ย เดี๋ยวลุงศรีลงไปเอากันนะครับ ลุ่มบุญ หมดรุ่นแล้วครับ ไปหวานขี้ยานะเนาะ
ปลาดุก
ปลาดุกครับโอ้ปลาดุกครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นไปกันนะครับ ได้ก่อน ดูปลาดุกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ไงอยู่นะเด้ ดู โอ้ <laughs> มาทำตวงละ นะครับ อี เรื่องสีคำ ปลาดุกนะครับ แต้มที่สาม มัน เนาะ มาก็เฮาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดูหลังนี้นะครับ มีสีแบบกล้องลุ่มมันอะ โดนเหรอ ติดก่อนลุงศรี โอ้ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่ โอ้นะครับ ตัวที่สี่
เจ๊แหละ
ใช่ไหม <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่
เจ๊แหละ
นะครับ สี่แต้มแล้ว
โกงตา
เนาะ นี่บรรลุแน่นอนเนาะ สี่แต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ริมสาม ดุกหนึ่งเนาะ อีกาเนาะ
ว่า
ได้ปิกบ้านของนี้แค่เนาะ ใส่ต่อนะครับ มาห้องขนาดแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้มาดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ด้วยหลังสีวาด ติดกันด้วยนะครับป่าอย่างเอ้ย โอ้ปรากฏกันสี กดแต่
ไอ้เท่า
ไอ้ นะครับ
หัวเท่า
ปรากฏเท่า2 ขีดปลาย นี่ก็
ปรากฏครั้ง
กดขัง ตัวนี้2 โลไป
ปุ่นอ่ะ โมต่างโค้ง
2 โลไป อันนี้ผมมาฮับแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวให้ลุงสีใส่ต่อนะครับ
มีแต้มไหม
หน่วยครับ หน่วยครับอันนี้มาละ หน่วยครับเคลื่อนที่
แต้มเดียว
กะ ผมได้แต้มเดียวกะ ลุงสีได้
กี่แต้ม
4-5 แต้มละ
ห้าแต้มวะโอ้จะไงตัวนี้ โอ้ไงกัน
ดุก
ก็ไปไทย
เก่าเนาะ
มาดูหลังต่อไปนะครับ นี่เป็นไหนลุงสี มีอยู่กะ สีจะหมดแล้วกันหรือว่าตึ้งไหน อยู่หมดนะครับ
ผมเหยื่อเนาะ
เนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ มีใส่ก่อน ป่ะดูต่อนะครับ
ใช่ห้องผม้
ตึ งไหนลุงสี
เนี่ย
ตึ้งนี้กะ หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังนี้ก็ เหยื่อหมดแล้วลุงสีได้ ป่ะ เดี๋ยวให้ลุงสีเป็นเหยื่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักปุ่นกันนะครับ
จะเปลืองรอบนี้
เนาะ
อ้อมรอบนี้ผมนี่
รอบแรกเดินทางปิดกันก่อนนะครับ ให้คมมาครับ
ครับ ห้องนี้
ฮ้อนขนาดเนาะ
หนาวนะแตะหนาวว่ะ
ครับมาสรุปของลุงสีนะครับ รอบนี้ได้อยู่5 ตัวเนาะลุงสีเนาะ
ใช่
ปลาช่อน3ปลาดุก1ปลากด1นะครับ ได้หมานอยู่นะเนาะ
โอ้ธรรมดาดีนะ
เนาะ
ไปของไทย
หมานอยู่ครับหมานอยู่ ปลาดุก
โอ้ของเขาไปของไทย
เนาะเสือเก่าวะ
กลัว หวาย
โอ้ได้นะ
1 2โอ้ตัวนี้2 โล
ขีดเดียวเต็มหัว
ตัวนี้ตายเนาะ
ตายแล้ว
เพื่อนนะ
ตัวนี้ตาย ถือว่ารอบแรก ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
รอบปฐม
หอยคมมั้ง
ตัวเดียว
หอยคมด้วยตัวเดียวเนาะ
เคยยังไหม
ลื่นเบ็ดกะ
เขาจะมาขังกันนี่
ไปทางค่ะ
โอ้มัน
เขาก็มาขัง
ป่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปใจของลุงสีต่อนะครับ ไป ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปใจของลุงศรีรอบสองนะครับ เพราะว่ารอบสองนี่จะได้แหมกี่ตัวนะครับ เฮ้ยคมเฝ้า แห้งบุญ เดี๋ยวก็ให้คมไปฮับนะครับ
คิดตัวแล้ว
ฮะไหน
เอาพิมพ์
รอบนี้กะ รอบนี้นะ
โอ้
<laughs> มันใจขนาดเลยไหมครับ
สุดยอด
ป่าท่านผู้ชมครับ ลุงศรีว่า
สุดยอด สุดยอดของความสุดยอด
<laughs> ขอ10 ตัวเอง มา พอแล้วว่าจะได้ก่อนนะครับ
หัว
หลังแรกอ่ะเป็นไงอ่ะ หลังนี้อ่ะ <laughs> เป็นไงอ่ะ <laughs> นิมซิ่ง
ตายแล้วนี่นะ
ฮะ มันตายที่นี่ไป
เบ็ด
ดูหลังต่อไปนะครับ รอบนี้ลุงศรีว่าขอสัก10 ตัววะ พอจะได้ก่อนนะโอ้หลังนี้เป็นไง ป่ายังไปปุ้น
คน
โดนก่อน
มาทราบ มาหันดีน้ำแล้ว
ไป ตะปุ้นนะครับ ดิ้นกันลุงศรี ไปกองกันได้ โดนกันเนี่ย
เดี๋ยว
มาหันมันได้ ติดก่อนไปหวานขี้โค โดนสักกำได้ดิ้นได้
ดิ้น
น่าจะกินอยู่นั่นเนาะ ทำปลาน้อยกับปลาใหญ่อะ ดู
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอบนี้ลุงศรีจะเปลี่ยนเป็นเขียดนะครับ รอบตะกี้เอาหวกใส่แล้วนะครับ มันเปลืองเนาะลุงศรีเนาะ
คนล่ำ
เปลืองแล้วนะครับรอบนี้เอาเขียดใส่ดูนะครับ เผื่อป่ามันจะกินพ่องนะครับ
โอ้หลุ่นกิโลกิโล
เนาะ เผื่อมันกินดึกเนาะ อันนี้ก็คือลุงศรีใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เติมเหยื่อไปเรื่อยๆก่อนปะ เดี๋ยวเราก็ไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ ตรงนี้เป็นไงครับ ติดก็
อืม
ไปวัดขี้โคมันได้
โอ้โห
เนาะเหนียวหัวกินนะครับ เหนียวหัวดึงไปอ่ะ เติมไม้นะครับเขียด ดูอย่างนี้นะครับ ปุ่นเข้าปลาโคปุ่นละ อย่างดึงแต่ดึงมาดึงสีได้
ก็นั่น
โดนก็
โดนอยู่ มันดิ้นอย่างยำ ก็ออกอะไร
ตายคำฮักอ่ะ
ว่า
โดนงมโดน เอ้ยหนูมันไป
เออเนี่ย
โดนก่อน
นี่
โดนอยู่กัน
เออ ใส่เบ็ด
เออ โดนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ป่าอย่างพ้นนะ ได้ก่อน ได้อยู่นี่นะครับ ตายก่อน ตายเตื้อ
ใช่
หมอละรอบสองตัวแรกโอ้ ผมมีก็ห้อยนั่งสิได้
เถอะ
เถอะถึงมดลื่นเบ็ดแหม
ลืนน้ำต่างหาก
ลื่นก่อน
ลืน
เออ ใส่ สีตัดสายนะ มาละรอบสองตัวแรก มัน <laughs> ได้ละหนึ่งตัว รอบนี้10 ตัวเนาะ
ยิ้มเหนื่อยวันนี้นะ
ตัวแรกมาละนี่ นะครับ
เจ้าอย่าลืมเด้อ
อย่าลืมนะครับ
10ตัวเด้ออาย
10 ตัวเนอะ มันโดนแต่เจ้าแล้วก็สีเนาะเนาะ
โดนเจ้ามาเฮาใจกำเล็ก
เดี๋ยวท่านลุงสีเปลี่ยน
มันถึงอยู่วันนี้
สายไม้กันนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ดูหลังหน้านี้นะครับ หลังหน้านี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับ
ท้ายสุด
หลังสุดท้ายเป็นได้เอ่ยโดนก็
ไม่โดน
โอ้บดโดนนะครับ
หมดเลยเดินเยอะ
เนาะ เจอหมดเรื่องนะครับเนาะ
ยัง
ครับมาสรุปของลุงศรีนะครับ รอบ ที่สองนี้ลุงศรีได้ตัวเดียวนะลุงศรีเนาะ นะครับ แล้วก็อันนั้นรอบแรก ก็ถือว่าได้อยู่ คืนนี้ปอตี้กันน้องศรีเนาะ
จบก่อน
เดี๋ยว
พรุ่งนี้เจ้าว่ากันมา
วันนี้เจ้าว่ากันไหมเนาะ ครับ ป่ะเดี๋ยวเอาพักกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยววันพุธก็ไปใจของลุงศรีกำตรวจเก็บเบ็ดนะครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็แจ้งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็5 โมง 5 โมงเกือบ6 โมงน้องสีเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปเก็บเบ็ดของลุงสีแล้วนะครับว่าเมื่อเช้านี้จะได้แหมกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ดูหลังนี้นะครับ เขียดอยู่ยังเก่าเนาะ
เดี๋ยว จับหูติดเจาะนี่
หลังนี้เป็นไงครับ ดักปิ้งได้ลุงสีเนาะ
เดี๋ยวนี้ว่ะ
มากินแล้วเนาะ ไปดูหลังต่อไปนะครับ
หลังอยู่แค่
ดูหลังตรงเพนะครับ ไหนโอ้ เออลืมมาเคี้ยวมาลุงศรี เดี๋ยว ดูต่อนะครับ หลังตรงเพ ลุงศรีว่าดูเหมือนจะมีอาการก็ โดนก็ครับ ไป กล้องขี้ยาหลุมบุญนะครับ ลุงศรีดึงขึ้นมาก่อนนะครับฮะ โดนอยู่เนาะ ลุงศรีว่าโดนอยู่นะครับ แต่มันเป็นป่ายนะครับดู ขยุนลุ่มบุญละ กองขี้ยานะ กองขี้ยาขี้โคลุ่มบุญมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นป่ายเนาะ
ผ่านสายเบ็ดเนาะ
<laughs> เดี๋ยว หลุมบุญ โอ้กินเครียดเนาะ ปลาลิมให้ใกล้อ่ะ โอ้ยังอยู่นู่นน่ะดู โอ้ ดู
รู้ละ นี่นะ
เนาะ
รู้ละ
โอ้มาละตัวใหญ่ นี่มีสิทธิ์ลุ้นทั้งสิเนาะลื่นซ้ำกัน
ลื่นเลย
เนาะ ลื่น
ลื่น
ลื่นกะ เอามาไกลๆหน่อยบ่ ไกลๆน้ำหน่อยเนาะ
เอาปุ่นไกลปุ่นใหญ่
<laughs> ลุดเหียนะแล้วลูกเสียวอย่ามาใส่นะ เอาอย่ามาใส่นะ
ตัวนี้ลูก
อ๋อถุงเนื้อ อ๋อนี่ครับ ได้มาละเจ้านี้ตัวแรกมัน
เบ็ดบอลมีอ่ะ
เนาะ แต้มแรกไปละ มันปะเดี๋ยวดูหลังต่อไปต่อนะครับ เกือบจะหมดแล้วเนาะ ดูต่อตรงนี้ นั่นไป กล้อง ตบชวาให้ได้ หลังนี้บัติดนะครับ หลังต่อไป หน้านี้สุดท้ายครับลุงศรี หลังหน้านี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังนี้โดนก็ เป็นไงเอ่ย
เยอะมากเลยมั้ง
เหยื่อหมด หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักบุญกันนะครับ
ป่ามันก็บ่มุด ไปรับได้หยัง
ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานของลุงศรีนะครับ แต่คือลุงศรีก็ไปใจแหมรอบนะครับ ผมได้ไปตัวสักกำนะครับลุงศรีได้มาแหมกี่ตัวก็ลุงศรี
สาม
สามตัวนะครับ ลุงศรีไปสามรอบอ๋อ โอ้ตัวจุดใหญ่แล้วเนาะ
ไปดึงดูยังไงอ่ะ
ตัวคืนนี่นะ
ไปดึงปรากฏนั่นกัน
โอ้ปลินก็ปรากฏนะลุงศรีได้เพิ่มมาแหมนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ
นี่
โดโอ้ใหญ่อยู่
นี่
นะครับ
พอได้ปนแล้วพี่น้อง
เนาะ พอได้ปนละ ดู สัก กิโลฮะโลป่ายนี่ได้อยู่กะ
กว่า
กลัวเนาะ
เกือบ2 โลนี่
เกือบ2แล้วเนาะ นะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะลุงศรีเนาะ
ก็สุดยอดนะ
เนาะ
เสือเก้าอย่าง
เสือเก้าเนาะ <laughs> อันนี้ใส่เบ็ดหน้านี้นะครับอ่ะ
เบ็ดหน้าแรงมีที่ไหนของอ่ะ
คลิปนี้ก็ถือว่าได้อยู่เนาะหมานอยู่เนาะ ครับท่านผู้ชมที่สนใจเบ็ดก็เดี๋ยวสั่ง ตีลุงศรีได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ทักมาหากันนะครับ วันนี้สองคนลุงศรีก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ